เฮ็ดน้ำยาไว้จนเย็นหมดพี่น้อง ย่างไปธุระทั้งผุนค่ะ ธุระให้แฟนเรา กลับมาแล้วเย็นหมดโลด อืม กินข้าวปุ้นผักหลายๆมันจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะค่ะ นี่ผัก พวกกินได้เก็บมากินนำกัน ใบบักหูดพี่น้อง เดี๋ยวกิน ข้าวปุ้นบ้านเฮาถ้ากิน กินซ้อนสิบ่แซ่บคือกินบ่วงเลยค่ะกินบ่วงสิแซ่บกว่า สำหรับข่อยดอกค่ะแล้วแต่ความถนัดไผมัน อืม ยอดถั่วลันเตาอ่อนค่ะพี่น้อง ถ้าซื้อมาไว้เกินสามมื้อ ถ้ากินบ่ทันนะคะเกินสามมื้อไป มองนี่เพิ่นสิเป็นแข็งๆค่ะ ต้องฟ้าวกินให้ให้ทันเพิ่น คือซื้อมา เฮ็ดกินเลย อืม ผัดน้ำมันหอยสามนาทีค่ะ ยอดถั่วลันเตาอ่อน ถ้ากินกับขนมจีนก็ หอมเข้ากันค่ะ คนบ่ถือเลขก็บ่ต้องเสียใจเด้อค่ะพี่น้องงวดหน้าแก้มือใหม่ ผู้หมานก็ดีใจนำ อืม แต่ก่อน แต่ก่อนเนาะพี่น้อง แขวดีดีค่ะ อืม เดี๋ยวเนี่ย ไม่ตามไว้ ซ่อมแซม ซ่อมอะไร ซ้ำซ่อมแซมได้ จักหน่อยมันสิเปลี่ยนบ่ได้ <laughs> ตอนนี้ยังซ่อมแซมได้อยู่เนาะค่ะ